แกะที่ไรเหงื่อออกทุกทีครับ เหมือนแกะหลายลูกครับ น่าทานครับลูกนี้สี
เตรียมตัวเตรียมตังค์ด้วยป๋าจะพาไปบ้านบึง
ลูกกลมๆอย่างเงี้ยเนื้อปันๆเลยนะ
หยิบกล่องให้น้องเลย กล่องที่ใส่ของแล้ว
เนื้อสวยครับ
จ่ายตังค์ยังจ่ายแล้วไม่รู้ทำเป็นคุณ อันนี้2 โลจ่ายแล้วใช่ปะ
ยัง สแกนจ่าย
ทุเรียนมีสุกทุกวันนะครับมาได้เลยนะครับผม
จ่ายแล้ว
ร้านทุเรียนเจนกสาขา1ครับปักหมุดไม่ได้เลยครับผม
จ่ายแบงค์5ก่อนนะ
น่ากินจริงเลย
ว่าเดี๋ยวจะพาไปอาบน้ำข้างนอกเราอะ
โอเคครับ